นี่ครับหลังแรกหลังแรก เบิ่งกันครับเห็นดินดินโอ้ถึกอยู่ถึกอยู่ ครับ ถึกอยู่ถึกอยู่ ก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุคนครับมื้อนี้มาพบพ้อกับผมอีกแล้วนะครับบ่าวไทบ้านอีสานเหนือมื้อนี้มาพ้อบวกปลาเข็งครับพี่น้องมื้อนี้ละได้เหยื่อ อันคุณภาพเลยครับมื้อนี้ครับเหยื่อปลาเข็งครับพี่น้องสิไปลองใส่แงบกบเบิ่งนี่ครับว่ามันสิหมานบ่มาลุ้นกันครับ
นี่เจอบวกปลาเข็งเลยพี่น้องได้เหยื่อสั้นดีแล้ว จัดไปครับ หาเหยื่อเขียดก็ บ่ค่อยได้ครับฝนบ่ตกก็พอได้อยู่หน่อย พอดีบ่ได้ปลาเข็งครับมื้อนี้ได้เหยื่อกบ เบิ่งกันดู เบิ่งนี้บ่ได้ จะได้บ่ล่ะ หมุนดีเลย เข็งน้อยเข็งน้อย นะครับ เหยื่อปลาเข็งเหยื่อชั้นดีเลย ปลาเข็งปลาเข็งนี่ละเหยื่อกบของเรา ได้จากหลังบุนี่ บ่พอหลาย น้ำขอนบ่อนเดียว มันเปลี่ยนลงไปนี่ครับพี่น้องตัวผมใหญ่ ข้าง สระครับ แซมนี่ละ โอ้ย หลังนี้ผมใส่เป็นเหยื่อปลาเข็งครับ ดอกแดกดอกแดกนั่นนี่แหละ เหยื่อปลาเข็งครับปลาเข็งที่ น้ำขอนพันเลยครับ เหยื่อของเขาได้อยู่สี่หลัง ไปครับในบุญซอมาลุ่นกัน ไม้เดิมครับไม้เดิมแต่เมื่อวานนี่ครับ มันก็พออยู่เต้นตุ่มไปคนตัวไงกบ จัดไปครับ อีหัวกบได้หลายครับ โอ้นี่ใส่เงี้ยนี่ครับ ปลาเข็งที่เขาใส่ เข้าไป สอนมาหันครับสาเอาที่ปลาคอนอ่ะ จัดไปเลยครับ มันมันเด้อนี่ก็ใส่ไปสี่หลังครับนี่หลังสุดท้าย เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นกันครับ จัดไปเลยครับพี่น้อง มันมันเด้อ นะครับใส่นี่สี่หลัง
สวัสดีครับกับสวัสดีตอนเช้าๆครับ มาพบกับผมครับ มื้อนี้ก็มายามตุ่มกบครับหรืออีแงบกบ มาลุ้นกันครับว่าสิคือบ่มื้อนี้ครับ ครับบรรยากาศ สวัสดีครับมาพบกับผมตอนเช้าๆครับตอนนี้ประมาณ6 โมง ประมาณ6 โมงเนี่ยครับ มาเบิ่งกันครับผมที่ใส่ไปเมื่อคืนนี้ มองนี่สี่หลังห้าหลังครับ แล้วก็ ทางหน้าผมก็ใส่ทิ้งไว้หาหลังกันแต่เป็นพยายามมาก่อนแล้วทางคุณ บ่ถือครับ <laughs> ทางนี้บ่ฮู้ว่าสิถือบ่ มื้อนี้คงเป็นเงียบๆครับ กับบรรยากาศเช้าๆครับพี่น้อง นี่ครับหลังแรกหลังแรก เบิ่งกันครับเห็นดินอยู่นะดินไม่ค่อยดอก นี่ กบได้อยู่ครับ กบน้อย ก็บ่ถึงว่าน้อยปานใดดอก กบปีแล้วครับ หลังแรกหลังแรก เดี๋ยวเป็นรุ่นหลังต่อไปครับ ไว้นี่ก่อน ใส่ไปใส่ไงบุใส่ยังมาขึ้นมืดๆบ่ค่อยเห็น นี่หลังนึงเป็นจังไดเนาะ สิเงียบๆแท้ ครับ เห็นแตะกบหน่อยเด็กๆ บ่มีครับหลังนี่เหลือแต่เงียเป็นเงียเขียด โอ้แสดงว่าบ่แม่นเงียเขียดอะ อันนี้มันเข้ามาเองครับเขียดเข้ามาเอง ไปเบิ่งอีกหลังต่อไป ใส่ไอ้บุ จำได้บ่บุนี่ หลังนี้สิเงียบๆโอ้มื้อนี้คือเป็นบ่หมานเนาะครับ มิดซีรีส์มื้อนี้ กินออกเป็นบางมือบางมือบุผม นี่ก็บ่ถือเงียบปลาเข็งครับยังอยู่อยู่ ครับเงียบปลาเข็ง
เป็นมิดๆ จังซี่ เหลืออีกสองหลังอยู่ไสเนาะ จำหม่องได้บ่บุนี่ โอ้ ถืกอยู่ ถืกอยู่ครับ ถืกอยู่ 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 นี่ตัวใหญ่ครับ นี่แต้มใหญ่ แต้มใหญ่ครับพี่น้อง ไคแน่อยู่ดอก ได้แต้มสองแต้มอยู่ เหลืออีกหลังสุดท้ายอยู่ไสเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันครับ เดี๋ยวผมนำหาก่อน จำบ่ได้ สุดท้าย มิดจริงๆ เงียบปลาเข็งคือเก่า สรุปแล้วมื้อนี้ได้สองแต้มครับ โอ้ คือประมาณเนาะมื้อนี้เนาะ เดี๋ยววันหน้าครับ เดี๋ยวจั่งใดก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวผมสิหาเบิ่งหม่องหมายใหม่ครับ เดี๋ยวงวดหน้ามาเบิ่งกันว่าสิหมานคือจั่งงวดที่แล้วบ่ <laughs> มางวดนี้ก็ได้สองตัวครับ ก็ได้พออ่อมอยู่ครับ ตัวใหญ่กับตัวน้อย โอเคอยู่ครับพี่น้อง ยังไงก็ฝากไว้เด้อครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ผมก็ได้การสนับสนุนมาจากเพจหนึ่งครับ นี่เป็นเพจที่ว่ามีเครื่องมือการดักหนู หาปลา หากบ หาเขียดครับ มีสินค้าหลากหลายชนิดครับพี่น้อง เป็นราคาโรงงานครับพี่น้อง ราคากันเองถืกครับ จั่งใดถ้าสนใจก็ติดต่อทางตัวแทนได้เลยครับ จั่งใดผมก็สิแปะลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปเด้อครับ